สวัสดีนะครับผม คิวซาว นะครับวันนี้ก็ประกอบตู้นะครับนะลูกค้าสั่งจองไว้นะครับผม4ใบนะครับผมก็ยังเหลืออีก4ใบนะครับเพิ่งจะมานะครับลูกค้าก็จัดไปแล้วนะครับนะ4ใบนะครับผมอันนี้ราคาเท่าไหร่ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผมไปดูกันเลยนะครับนะอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยครับนะฝากกดแชร์ให้น้องหน่อยนะครับ นี่ตู้แขวนนะครับนะก็รู้ดีกันอยู่แล้วนะครับตู้แขวน12นิ้วนะครับนะ อันนี้ชุดนี้มีเดี๋ยวผมคิดราคาเป็นคู่ให้ก่อนนะครับนะเป็นคู่นะครับ มีขาให้ด้วยนะครับนะก็คือเฟรมนะครับผมหรือเรียกอีกแบบนึงก็คือ ง่ายๆก็ ขาตั้งตู้นะครับนะฐานตั้งนะครับจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับผม อันนี้ดอกใส่ดอก BM ให้ลูกค้านะครับผมใส่ดอก BM 300เหล็กหล่อให้ลูกค้าเลยนะครับ เอาแจ๋วๆไปเลยนะครับนะ สุดๆกันไปเลยนะครับ ดอก driver นะครับผมเสียงแหลมนะครับนะ ตัวใหญ่มากนะครับ หนักด้วย ตัวนี้จะเป็นตัวBM D 450 P Audio นะครับนะ อันนี้ก็ใส่ให้อีกคู่หนึ่งนะครับนี่อีกคู่หนึ่งนะครับผมคิดราคาเป็นคู่นะครับนะ network ก็มีให้ด้วยนะครับผมใส่ network ให้ลูกค้าด้วยนะครับ2อันเหมือนกันนะครับ2ตู้นะครับ แล้วก็ปากแตรนะครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับอีกคู่หนึ่งนะครับผม ทั้งชุดนะครับนะทั้งชุดนี้เลยประกอบให้ฟรีด้วยนะครับกำลังประกอบให้ฟรีด้วยนะครับ คู่ละ 16,000 บาทนะครับนะ 16,000 บาทเท่านั้นนะครับผมกับวัสดุแบบนี้นะครับนะแต่ถ้านะ ที่ยังสู้ราคาไม่ไหวนะครับผม ทุนน้อยนะครับพูดกันง่ายๆนะครับนะก็ ลดราคาลงมาได้นะครับนะเราก็เปลี่ยนเป็น E 200นะครับผมดอกลำโพงนะครับ E 200 E 300นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็น driver ตัวอื่นนะครับ แล้วก็ network จริงๆผมไม่แนะนำให้เปลี่ยนตัวอื่นนะผมอยากให้ใช้ network ที่ดีๆหน่อยนะครับเสียงไม่ได้ดีๆนะครับนะ ชัดๆนะครับ ก็ ลดต้นทุนดอกลำโพงลงมานะครับนะมันก็จะได้ราคาที่ถูกกว่านี้นะครับผมแต่ราคา 16,000 บาทคู่นี้นะครับผม สุดแล้วนะครับนะผมว่ามันสุดแล้วนะครับแต่ก็ยังไปได้อีกนิดนึงนะครับก็เป็นD750 นะครับอันนี้ยังจะเป็นตัวรองอยู่นะครับถ้าตัวดีกว่านี้จะเป็นD750 เลยนะครับแต่ราคา 16,000 ผมก็ให้นานาไม่ไหวนะครับเพราะมันแทบจะไม่ได้อะไรแล้วนะครับนะ โอเคครับนะก็ชุดนี้นะครับผม พร้อมทุกอย่างเลยนะครับคู่ละ 16,000 บาทนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยครับนะฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังครับ มีให้ครบทุกอย่างครับนะมีให้ครบเลยนะ ตัวนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะราคาสูงนิดนึงนะครับนะ ค่อนข้างที่ราคาสูงหน่อยนะครับเพราะว่ามันใช้วัสดุ ตัวดีเลยนะครับนะ แต่ถ้าอย่างที่บอกนะครับนะถ้านะอยากได้ราคาที่ถูกกว่านี้ก็ลดดอกลำโพงลงมานะครับผมราคามันก็อยู่ที่ดอกลำโพงนะครับจะถูกจะแพงก็อยู่ที่ดอกลำโพงนะครับ แต่ชุดนี้ก็ราคา 16,000 นะครับอย่างที่บอกนะไปนะครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์ให้น้องด้วยนะครับ
ข้ามได้เปล่าล่ะครูบาจะกัดขาซะเปล่า เอ้ยโบโบ โบจ้าโบโบ เสียงแหลมเอาแบบ